สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง mod mom wow จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับการสอบสัญชาติอเมริกัน หรือที่ใครหลายคนเรียกว่า Citizenship Test เนื่องจากว่าล่าสุดมันมีประเด็นข่าวฮอตที่ว่ารัฐบาลของทรัมป์กำลังจะเปลี่ยนข้อสอบ Citizen ให้มันยากขึ้น และนอกจากนี้เขาก็จะนำกฎเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่อง Good Moral Character มาใช้ก่อนที่ทาง uscis เขาจะให้สัญชาติ ในคลิปนี้มดจะมาไขข้อสงสัยที่ FC หลายท่านถามเข้ามา หลายคนอยากรู้ว่าข้อสอบจะเปลี่ยนจริงไหม แล้วจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ แล้วไอ้ Good Moral Character มันคืออะไร ใครที่กำลังวางแผนจะสอบสัญชาติจะต้องเตรียมตัวอย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันในคลิปนี้ค่ะณวันที่มดอัดคลิปนี้เป็นเดือนสิงหาคมปี 2025 นะคะ มดเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของ uscis โดยตรง ซึ่งข้อสอบของ Citizenship Test นั้น มันยังใช้เป็นข้อสอบเดิม ข้อสอบชุดเก่าจากของปี 2008 ซึ่งก็จะเป็น Civic Test ข้อสอบ 100 ข้อ โดยที่วันจริงหรือวันสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่เขาก็จะสุ่มคำถามมา 10 ข้อถ้าเกิดว่าคุณตอบถูก 6 ข้อก็จะถือว่าผ่าน Civil Test ค่ะ เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมารัฐบาลของทรัมป์ได้มีการเสนอให้กลับมาใช้ข้อสอบ Citizen รูปแบบใหม่ ซึ่งเคยทดลองใช้เมื่อปี 2020 ในสมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกค่ะ ข้อสอบ Citizen ชุดใหม่ของปี 2020 นี้มันก็จะมีทั้งหมด 128 ข้อ โดยที่ผู้สมัครสอบ Citizen จะต้องตอบให้ถูก 12 ข้อจาก 20 ข้อนะคะ และนอกจากนี้เขาก็จะมีการเพิ่มในส่วนของการพูดบรรยายภาพ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นโชว์ภาพให้คุณดูเป็นภาพกิจวัตรประจำวัน แล้วก็ให้คุณพูดภาษาอังกฤษบรรยายภาพที่คุณเห็นค่ะถามว่าข่าวการเปลี่ยนแปลงข้อสอบสัญชาติใหม่นั้นเป็นจริงหรือไม่อย่างไร เป็นข่าวจริงค่ะ เนื่องจากว่าผู้อำนวยการคนใหม่ของ uscis ที่มีชื่อว่าโจเซฟ เอ็ดโล คนนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับในสื่อหลายๆแห่งนะคะโจเซฟ เอ็ดโล บอกว่าข้อสอบปัจจุบันนี้มันง่ายเกินไป แล้วคนทั่วไปได้สัญชาติกันง่าย แล้วก็ใช้ลักษณะการท่องจำข้อสอบ โดยที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย แล้วก็ประวัติศาสตร์อเมริกาอย่างลึกซึ้ง แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอย่างชัดเจน ดังนั้นเขาต้องการที่จะเปลี่ยนข้อสอบให้มันเข้มข้นหรือเข้มงวดมากขึ้นแล้วต้องการที่จะให้คนที่สอบสัญชาติอเมริกันนั้นเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจอย่างแท้จริงว่า การที่จะมาเป็นคนสัญชาติอเมริกันหรือเป็น citizen ของประเทศสหรัฐอเมริกานั้น คุณจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะ อ่ะ ทีนี้ถามว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ข้อสอบนี้เนี่ย ข้อสอบใหม่มันจะเริ่มใช้เมื่อไหร่ ณ ตอนนี้อย่างที่มดบอกไปในต้นคลิปนะคะว่า เขายังใช้ข้อสอบเก่าอยู่คือ 100 ข้อ เอ็ดโลได้ชี้แจงว่าการที่จะเปลี่ยนข้อสอบใหม่นั้น มันจะต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายยกตัวอย่างเช่น rule making พอออกมาเป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้ว เขาก็ต้องแบบผ่านทางสภาด้วยนะคะ ทางสภาล่างแล้วก็สภาสูงออกมาเป็นกฎหมาย และนอกจากนี้ เขาก็จะมีช่วงเวลาให้กับประชาพิจารณ์ ก็คือให้คนให้ Public Comment ก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามันมีกระแสดีไม่ดีอย่างไรเนี่ย เขาก็จะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ก่อนที่จะนำไปใช้เรียกว่าบังคับเป็นกฎหมายจริงๆ มันก็จะใช้ระยะเวลาหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีด้วยซ้ำ ดังนั้นมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาอันสั้นนี้ค่ะ สำนักข่าว Washington Post รายงานนโยบาย uscis ภายใต้รัฐบาลทรัมป์ให้ประเมินลักษณะนิสัยดีหรือ Good Moral Character อย่างรอบด้าน ความจริงแล้ว Good Moral Character ไม่ใช่นโยบายใหม่นะคะทุกคน มันเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของผู้สมัครสอบสัญชาติอเมริกันจะต้องมีอยู่แล้ว ซึ่ง Good Moral Character หมายถึงอะไรบ้าง มดจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ก็คือคนที่ไม่เคยทำผิดร้ายแรง ไม่มีคดีอาชญากรรม หรือว่าเรื่องของการโกงภาษีการหลอกลวง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือการพนันผิดกฎหมาย หรือใช้เอกสารเท็จ และนอกจากนี้คุณจะต้องมีความซื่อสัตย์เคารพกฎหมาย แล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบง่ายๆ แล้วมันก็จะมีคนถามว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าไอ้เรื่องลักขโมยหรือคดี DUI ขับรถแบบแล้วก็ชนแล้วหนีอะไรพวกนี้เนี่ย มันจะมีผลหรือเปล่า บอกเลยว่ามีแน่นอนนะคะในรัฐบาลของทรัมป์ ดังนั้นคุณจะต้องมีประวัติที่ค่อนข้างจะใสสะอาดพอสมควรค่ะ การสอบสัญชาติอเมริกันในยุคทรัมป์นี้ทาง uscis เขาจะไม่พิจารณาแค่ว่าคุณสามารถที่จะตอบคำถาม 100 ข้อได้ แต่ว่าเขาจะดูลึกลงไปว่าคุณมีความรับผิดชอบต่อสังคมหรือเปล่า คุณเป็นพลเมืองที่ดีหรือไม่ และนอกจากนี้ล่าสุดเนี่ยเขายังดูไปถึงว่าคุณมีส่วนร่วมในชุมชนของคุณหรือเปล่า คุณสร้างประโยชน์ให้กับสังคมคนอเมริกันหรือไม่อย่างไร เขาจะตรวจสอบประวัติคุณลึกมากพอสมควรนะคะ แต่ถามว่าคุณจะต้องกังวลเรื่องนี้หรือไม่ เอาจริงๆแล้วเนี่ยการที่คุณเป็นคนดีไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วก็เคารพกฎหมายจ่ายภาษี มันก็ทำอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าคุณก็เป็นคนดีแล้ว คุณไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน คุณไม่ได้ลักขโมย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปปลอมแปลงเอกสาร ไม่ได้ไปจ้างแต่งงาน ไม่ได้ไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ย คุณก็รอดแล้วค่ะ เพื่อนพี่น้องท่านไหนที่กำลังวางแผนเตรียมตัวจะสอบสัญชาติอเมริกัน ก็ไม่ต้องกังวลจนเกินเหตุนะคะ ณ ตอนนี้ยังคงใช้ข้อสอบชุดเดิมอยู่ค่ะ ใครที่ไม่รู้ว่าขั้นตอนเป็นอย่างไร มดเคยทำคลิปอธิบายการเตรียมตัวก่อนสอบสัญชาติอเมริกันเอาไว้แล้ว ทุกคนสามารถจะย้อนไปดูในคลิปนี้ได้ค่ะ แล้วใครที่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์แล้ว ยกตัวอย่างเช่นคนที่แต่งงานกับ US Citizen ถ้าคุณถือใบเขียว 3 ปี คุณก็มีสิทธิ์สอบสัญชาติได้แล้ว และสำหรับคนที่ได้ใบเขียวจากครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือว่า Green Card Lottery ก็แล้วแต่คุณจะต้องถือใบเขียวอย่างน้อย 5 ปี แล้วคุณจะต้องอยู่ในอเมริกาต่อเนื่องกันด้วยนะ ก็รายละเอียดพวกนี้มดเคยอธิบายเอาไว้ในคลิปนี้แล้วก็ย้อนกลับไปดูได้ คือคุณจะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนก่อนที่คุณจะสอบสัญชาติได้นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้เดี๋ยวมดจะแปะลิงก์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องข้อสอบ รีวิวข้อสอบเนี่ย มดก็เคย ชี้แจงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ว่าจริงๆอ่ะข้อสอบเนี่ย เราอาจจะคิดว่ามันยากก่อนที่มดจะสอบ Citizen เนี่ย มดก็เรียกว่า คือเขาเรียกว่าลังเลไม่กล้าสอบ แล้วก็คิดว่าหูข้อสอบต้อง100ข้อ ใครมันจะไปจำไหวใช่ปะ คือก่อนสอบเราจะมีความรู้สึกแบบนี้ แต่พอเราตั้งใจศึกษาข้อสอบจริงๆแล้วนะคะทุกคน พอมันผ่านไปแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยมันจะมีความรู้สึกที่ว่ามันก็ไม่ได้ยากกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดน่ะ แล้วคนรู้จักแล้วก็เพื่อนๆมดหลายๆคนเนี่ยก็พูดแบบนี้ คือก่อนสอบเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากฉันจะทำได้ไหม แต่พอมันผ่านไปแล้วทุกคนก็จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูตัวอย่างข้อสอบได้ในเว็บไซต์ของ uscis เลยนะคะทุกคน เขาจะมีบอกข้อสอบเอาไว้ มันจะมี PDF ไฟล์หรือว่ามันก็จะมีคนที่เขาทำคลิปสอนข้อสอบพวกนี้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวมดจะแปะลิงก์ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้วิดีโอ กดลงไปดูนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง mod mom wow เอาไว้ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงข้อสอบใหม่เมื่อไหร่ มดจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง mod mom wow ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย